พร้อม4-5
1 รุม 4นะครับแผนนี้นะครับ1 รุม 4ครับพี่บอยเดี๋ยวตูนมา ปที อ้าว อันนี้น่าจะบรรจุในตะกร้อโลกนะครับ
5-5
ยังอยู่ อ้าว4 คนยังมีช่องว่างนะครับ
หลายคนพูด
พร้อม5-5
5 เท่ากัน ยังอยู่ บอยไป
พร้อม6-5
ไม่มีเลย
ว่าแพ้เนี่ยก่อน
พร้อม7-5
อันนี้รวมค่ายทั้ง5 คนนะครับ ฝั่งนี้นักเรียนไทย2 คนนะครับนักเรียนไทยนะครับ
พร้อม7-5 8-5 9-5 พร้อม5-9
ขอน้ำจิ้มเลยนะขอน้ำจิ้มเลยนะ
พร้อม6-9 ได้แค่ พร้อม7-9 ได้แต้ม
อ้าวไล่มาแล้ว
พร้อม 9ได้แต้ม
สวัสดีครับ
พร้อม9-9
ติ๊กลงไม่ทัน
นักกีฬาพร้อม9-9
ไป หัวไป โอ้โหเลยโอ้
พร้อม9-9พร้อม9-9
โอ้โห โอ้
ได้แต้ม
หนึ่งโดนรุมนะครับตอนนี้โอ้
พร้อม 10-9
สี่โดนรุมนะครับสี่โดนรุมนะครับ อ่าเรียบร้อย
9-10
พอทีก็ยังเสียอย่างเดียว
กีฬาแต้มเดินเกม
อย่า ตอนนี้เซิร์ฟ โอ้ ตายแล้ว โอ้ กรรมการไม่งงนะครับ
โอ้สวัสดีครับที่หัวหน้าต้นมาชวนผมอะไร เราฮะ10-9 กีฬาแต้มเดินเกม พร้อม7-9พร้อม9-10
อ้าว
11-9
อ้าว อ้าว โอ้ เฮ้ย เฮ้ยพวกนี้ละ
พร้อม9-11
โอ้ยโอ้ โอ้ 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 ตอนนี้กรรมการหัวเราะไอเดียวครับ โอ้ยเอ็นมินหัวเราะไอเดียวครับไม่ได้
เอาพร้อม
เอ็นมินได้พารับดูอย่างเดียวครับ
10-11
เอาเสิร์ฟไป อยู่ ที่ไปไง โอ้
แต้มเดียว
แต่มันแต่ไปแล้วก็มาเท เติมให้พี่ทีหน่อยนะ
ลูกดีลูกดี เวลาแกอย่าเหลี่ยมนั้นดิก็แพ้ พร้อม10-10
เอาเงินสดไหม เอาเงิน
พี่เอาสดไหม ทำไมอ่ะ
เอาไหม
ฮะ
เอาไหมเงินสด
ทำไมอ่ะ
3,000มันมีเยอะ
นักกีฬาเทพเดียวดี
อะไร
30,000นะจะโอนให้เขาอ่ะ หมายถึงพี่อะถ้าพี่เอาอ่ะผมจะให้พี่โอนให้
อ๋อ
เงินสดมันเยอะโอนให้เขาไม่ใช่อะไรหรอก
อ้าว พี่มีถึงหรือเปล่าพี่ไม่ถึงจะบอกพี่ไม่ถึงบัญชีพี่ไม่ถึง ตอนนี้ขอแลกก่อนขอแลกไปร้อยก่อน
ไม่มีไม่ถึง ยังไม่ได้จ่ายค่าเบียร์เขาเลยเมื่อกี้
เรียกมาคนนึง
อะไรมึงบอกมึงจะเลี้ยงกู เอาไปเพิ่มอีกนะไม่ได้อะไรหรอก จ่ายค่าเบียร์เลิก
เอาสรุปแล้วไงครับฝั่ง4 รุม 1ชนะ เหรอ เอ้ามาแต่คุยอยู่ โอ้โหนะครับเกินคาดนะครับ
เอาไหมวะ